อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาฟิกนะคะของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ เราเรียนกันอยู่ในหน่วยเรื่องของการรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอาบน้ำนั่นเองนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราก็เรียนถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะ แล้วก็การที่เราจะต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายอย่างไรนะคะเดี๋ยวคาบนี้เรามาต่อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน เดี๋ยวเรามาทบทวนของคาบที่แล้วกันหน่อยนะคะ อย่างที่เรารู้นะคะ อย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เราเนี่ยเป็นมุสลิมนะคะ ซึ่งมุสลิมจะต้องมีนิสัยอย่างหนึ่งนะคะ คือต้องรักษาความสะอาดนะคะ ของตนเองนะคะ ของเสื้อผ้าของสถานที่นะคะ มุสลิมจะต้องรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายไม่สะอาดเสื้อผ้าไม่สะอาดก็ไม่สามารถที่จะทำอิบาดะห์ต่างๆได้นะคะ ไม่สามารถที่จะละหมาดได้ ไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ และผู้ที่รักษาความสะอาดนะคะ ก็จะเป็นที่รักของอัลลอฮฺตะอาลานะคะ ส่วนคนที่สกปรกนะคะ ก็จะเป็นที่รักของชัยฏอนนะคะ และยังทำให้ตัวเองนั้น มีร่างกายที่เหม็นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ล้มป่วยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรักษาความสะอาดนะคะ ไม่ปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นนะคะ สกปรกนะคะ เราจะต้องทำให้ตัวเราเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ทำให้ร่างกายของเราสะอาดก็คือการอาบน้ำในทุกๆวันนั่นเองนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างใครอาบน้ำทุกวันสามารถตอบได้เลยนะคะ ใครไม่ได้อาบน้ำไหมวันนี้ มีใครไม่ได้อาบน้ำไหมคะ อย่าลืมอาบน้ำด้วยนะคะไม่งั้นจะทำให้เป็นโรคผิวหนังได้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะนั่นก็คือมีสบู่นะคะซึ่งสบู่จะมีทั้งสบู่เหลวนะคะแล้วก็สบู่ก้อนนะคะ แล้วก็ใช้ในการรักษาความสะอาดของ ปากเรานะคะก็คือการแปรงฟันนะคะอาจจะแปรงด้วยกับไม้มิสวากตามสุนนะนบีนะคะแปรงด้วยกับไม้มิสวากตามสุนนะนบีหรือจะใช้แปรงสีฟันคู่กับยาสีฟันก็ได้นะคะซึ่งเราจะต้องแปรงฟันนะคะตอนตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนนะคะหรือหลังอาหารด้วยก็ได้นะคะ และเราจะต้อง และเรานั้นจะต้องรดน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกส่วนของเราเลยนะคะให้เกลี้ยงนะคะอย่าให้มีตรงไหนที่มันแห้งอยู่นะคะถ้ามีตรงไหนที่มันแห้งอยู่ไม่โดนน้ำเนี่ยแสดงว่าเราอาบน้ำยังไม่ทั่วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรารดน้ำบนร่างกายเราแล้วนะคะก็ให้เรา รดให้ทั่วเลยนะคะอย่าให้มีตรงไหนที่มันแห้งอยู่นะคะต้อง ทำให้ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยเกลี้ยงนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราเรียนกันไป ในคาบที่แล้วนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในคาบนี้กันนะคะคำหลักในคาบนี้นะคะคำแรกนะคะคือคำว่ารดน้ำ อ่านตามครูนะคะรดน้ำ ร่างกาย ทำความสะอาด เช็ดถู อย่า ใช้น้ำ อย่างสิ้นเปลือง เรามาดูทีละคำนะคะคำว่ารดน้ำนะคะก็คือการราดน้ำลงไปบนร่างกายของเรานั่นเองเวลาที่เราอาบน้ำนะคะร่างกายนะคะก็คือตัวของเรานะคะทำความสะอาดก็คือการขจัดสิ่งสกปรกให้ออกไป นะคะ เช็ดถูคือการเช็ดนะคะถูสบู่เช็ดตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะอย่าห้ามนะคะเป็นการห้ามนะคะ ใช้น้ำ อย่างสิ้นเปลืองนะคะอย่าใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองนะคะต้องไม่ใช้น้ำฟุ่มเฟือยต้องรู้จักประหยัดน้ำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะแล้วนะคะเราเรียนกันไป2ข้อนะคะก็คือเราจะต้องใช้น้ำแล้วก็สบู่นะคะในการทำความสะอาดนะคะและเราจะต้องทำความสะอาดทุกส่วนของร่างกายของเราให้เกลี้ยงนะคะวันนี้นะคะข้อที่3นะคะคือเราจะต้องใช้น้ำที่สะอาดรดบนตัวของเรานะคะเราจะต้องใช้น้ำที่สะอาดรดบนตัวของเรานะคะน้ำสะอาดก็เช่นน้ำฝนนะคะน้ำฝน น้ำทะเล น้ำแม่น้ำน้ำบ่อน้ำหิมะ เวลาหิมะตกสีขาวๆนะคะมันเมื่อมันละลายนะคะสามารถเอาน้ำมันมาใช้ได้นะคะน้ำลูกเห็บ น้ำตาน้ำนะคะนี่เป็นตัวอย่างน้ำสะอาดนะคะที่เราสามารถนำมาใช้ทำความสะอาดร่างกายของเราได้นะคะแต่ถ้าเป็นน้ำสกปรกนะคะเราไม่ควรที่จะนำมาทำความสะอาดร่างกายของเรานะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำสกปรกมันไม่สามารถที่จะทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดได้นะคะ เราจะต้องเลือกใช้น้ำที่สะอาดนะคะมารดบนตัวของเรานะคะเพราะเราถ้าหากว่าเราใช้น้ำที่ไม่สะอาดใช้น้ำที่สกปรกนะคะก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ และข้อที่4นะคะเราจะต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะคะเราจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะไม่ใช้น้ำสิ้นเปลืองนะคะไหนเราลองคิดดูซิว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าแล้วหรือยัง มีใครเคยเปิดน้ำทิ้งตอนแปรงฟันไหม แล้วมีใครชอบอาบน้ำนานๆแล้วเปิดน้ำเล่นไหม แล้วมีใครชอบเปิดน้ำทิ้งแล้ววิ่งไปทำอย่างอื่น จนลืมไปแล้วว่าเปิดน้ำไว้ น่าจะมีคนเคยทำนะคะคุณครูก็เคยบ้างนะคะ บางทีคุณลืมก็เปิดน้ำทิ้งนะคะ นี่ก็เป็นการใช้น้ำที่สิ้นเปลืองนะคะซึ่งไม่ถูกต้องนะคะเราจะต้องไม่ใช้น้ำสิ้นเปลืองไม่ใช้น้ำฟุ่มเฟือยนะคะเราจะต้องรู้คุณค่าของน้ำนะคะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะไม่ใช้น้ำฟุ่มเฟือยนะคะเพราะผู้ที่ฟุ่มเฟือยนะคะจะเป็นพี่น้องกับชัยฏอนนะคะซึ่งคุณครูก็มีวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดแบบรู้คุณค่าได้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นอันแรกเลยก็คือ เวลาที่เราแปรงฟันนะคะเราควรที่จะปิดน้ำนะคะ เราแปรงฟันนะคะเราบ้วนปากแล้วนะคะเราแปรงฟันเราไม่ต้องเปิดน้ำทิ้งนะคะให้เราปิดไปนะคะ2นะคะไม่ควรเปิดน้ำทิ้งขณะล้างจานตอนที่เราถูจานอยู่นะคะเอาฟองน้ำถูจานนะคะเราไม่ต้องเปิดน้ำทิ้งนะคะให้ปิดไปนะคะก็จะช่วยประหยัดน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ 3นะคะ ตรวจสอบการรั่วไหลของก๊อกน้ำหรือท่อน้ำอ้าวดูซิมันมีน้ำหยดติ้งติ้งติ้งไหมถ้าหยดติ้งติ้งติ้งเนี่ยแสดงว่ามันต้องรั่วแน่เลยนะคะ ก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่ทำให้น้ำเนี่ยมันหมดไปโดยไม่ได้ใช้งานนะคะ เราจะต้องประหยัดน้ำนะคะ ใช้อย่างรู้คุณค่านะคะ ไม่ใช้แบบสิ้นเปลืองนะคะ และวิธีต่อมานะคะเขาแนะนำบอกว่าให้ใช้ฝักบัวแทนการใช้อ่างอาบน้ำนะคะ หรือว่าใช้ขันก็ได้นะคะ ใช้ยังไงก็ได้ให้มันประหยัดมากที่สุดนะคะ ไม่เปิดน้ำเล่นน้ำทิ้งนานๆนะคะ เพราะว่าค่าน้ำแพงด้วยนะคะ และยังเป็นการสิ้นเปลืองน้ำด้วยนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ให้ใช้บัวรดน้ำแทนนะคะ ให้ใช้บัวรดน้ำนะคะ ที่มีรูเล็กๆๆๆนะคะ มันจะประหยัดกว่าการที่เราไปใช้สายยางฉีดต้นไม้โดยตรงรดน้ำต้นไม้โดยตรงนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการนะคะที่เป็นตัวอย่างนะคะ ในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดน้ำนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยใช้น้ำได้อย่างรู้คุณค่านะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนในเรื่องของการใช้น้ำให้ถูกนะคะ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องใช้เท่าที่เราจำเป็นนะคะ ถ้าหากว่าตอนไหนที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็ให้เราปิดไปนะคะ ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลือง เป็นการฟุ่มเฟือยนะคะ และผู้ที่ฟุ่มเฟือยก็จะได้อยู่กับชัยฏอนนั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องใช้น้ำสะอาดนะคะ ในการที่จะทำความสะอาด หรือว่ารดบนตัวของเรานะคะ เพราะน้ำสะอาดจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกให้ออกไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำสกปรกทำความสะอาดร่างกายของเรานะคะ มันจะไม่ทำให้ร่างกายของเราสะอาด และอาจจะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้นะคะ เพราะน้ำนั้นเป็นน้ำที่สกปรกนะคะ และน้ำสะอาดที่เราสามารถใช้ได้ยกตัวอย่างเช่น น้ำฝนนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ น้ำทะเลนะคะ เราสามารถใช้ได้นะคะ น้ำแม่น้ำ น้ำตาน้ำ น้ำลูกเห็บนะคะ น้ำหิมะเป็นต้นนะคะวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ในหน้าที่ 74 นั่นเองนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ให้นักเรียนวงกลมรอบคำที่ตรงกับคำแรกนะคะคำแรกที่เขาให้มานะคะ เป็นสีแดงนะคะ มีคำว่านออำนำไม่โทน้ำ มีคำว่าน้ำทออูถู มีคำว่าถู มีคำว่ารอโอดอรถ มีคำว่ารถนะคะ น้ำถูรถ ให้นักเรียนดูนะคะคำแรกที่เป็นสีแดงนะคะ หลังจากนั้นก็ไปดูคำข้างหลังในแต่ละแถวนะคะ ว่าคำไหนที่มันเขียนเหมือนกับตัวสีแดงคำแรก อย่างเช่นน้ำคำไหนคะที่มันเขียนเหมือนสีแดงคำแรกคำนี้ คำนี้ คำนี้หรือว่าคำนี้ ลองดู นั่นก็คือคำนี้นั่นเองนะคะ เขียนเหมือนกันนะคะให้ดูให้มันเขียนเหมือนกันนะคะ ดูดีๆนะ ต่อไปค่ะถู ไหนคำไหนเขียนว่าถูเหมือนกับคำแรก ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็วงกลมเลยนะคะ คำที่สามค่ะรถ รถคำไหนเขียนว่ารถเหมือนกับคำแรก มีรอเรือดอเด็ก คำไหนคะ ลองเขียนดูนะคะแล้วก็ต่อมานะคะ ให้ลากเส้นต่อจุดนะคะ ก็คือเขียนตามรอยปะคำว่าร่างกายคำว่าน้ำแล้วก็คำว่าสะอาดนะคะ สามคำนะคะ เขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีน้ำที่ใช้ทำความสะอาดข้างล่างด้วยนะคะ น้ำทะเล น้ำก๊อกน้ำ น้ำตกอย่างนี้นะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ และในหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในหน้าที่ 75 นะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าท่อน้ำอันไหนที่มันปล่อยน้ำทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ปล่อยน้ำทิ้งโดยไม่ได้ใช้งานลองดูซิ ท่อน้ำที่หนึ่งใช่ไหมปล่อยน้ำทิ้งไหม ท่อน้ำที่สองปล่อยน้ำทิ้งหรือเปล่าท่อน้ำที่สามปล่อยน้ำทิ้งหรือเปล่านะคะถ้าท่อน้ำไหนที่ปล่อยน้ำทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะคะให้นักเรียนวงกลมไว้ก็ได้นะคะวงกลม รอบตัวเลขไว้นะคะเช่นท่อน้ำที่หนึ่ง ปล่อยน้ำทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้มีภาชนะ เช่นท่อน้ำที่หนึ่งปล่อยน้ำทิ้งโดยไม่ได้ใช้งานไม่มีภาชนะมาวางมารองไว้นะคะก็วงกลม ท่อน้ำที่หนึ่งไว้นะคะแล้วก็ลองหาดูว่าท่อน้ำอันไหนอีกที่ว่าปล่อยน้ำทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะให้ระบายสีคำศัพท์นะคะมีคำว่าสิ้นเปลืองมีคำว่าใช้น้ำนะคะสองคำนะคะแล้วก็ระบายสีทางน้ำข้างล่างนี้ให้สวยงามนะคะระบายให้สวยงามเลยนะคะพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะ วันนี้นะคะการบ้านคุณครูก็ฝากไว้ในหน้าที่74และก็75นะคะให้นักเรียนไปทำนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเรียนในเรื่องของการใช้น้ำสะอาด รดบนตัวของเรานะคะและการใช้น้ำอย่างประหยัดนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะคะต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะคะไม่ใช้น้ำฟุ่มเฟือยไม่ใช้น้ำสิ้นเปลืองนะคะ เพราะการใช้น้ำฟุ่มเฟือยเนี่ยเราจะเป็นเพื่อนกับใครคะเราจะเป็นพี่น้องกับใครชัยฏอนนั่นเองนะคะเรามาช่วยประหยัดน้ำกันนะคะ คาบนี้นะคะครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ